สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวบันเทิงค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีข่าวที่ทำเอาห้างแทบแตกที่จังหวัดเชียงรายเลยทีเดียวกรี๊ดสนั่นห้างโรบินสันเชียงรายกลายเป็นลานประลองความปังเมื่อ Robinson Super Jeans Week On Tour ไปเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่โดยมีสองหนุ่มฮอตแซนต้าพงศภัคและวง FLI\:P แท็กทีมกันไปสร้างความมันจนแฟนคลับแน่นลานโปรโมชั่นงานนี้จัดเต็มสมเป็นงานแฟชั่นยีนที่ทุกคนรอคอยไฮไลท์แรกอยู่ที่หนุ่มหล่อแซนต้าพงศภัคที่มาในมาดนายแบบสุดเท่เดินแฟชั่นโชว์อวดคอลเลกชันยีนจากแบรนด์นิยมยีน แต่ละสเต็ปทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันคอแตกเสียงเชียร์ดังลั่นไปทั่วทั้งห้างเลยจากนั้นถึงคิวของวง FLI\:P เจ้าของเพลงฮิตติดหูใน TikTok ที่ออกมามอบความสุขด้วยมินิคอนเสิร์ตสุดมันเรียกเสียงเชียร์เรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกและความคึกคักตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับใครที่พลาดความสนุกไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะงาน Robinson Super Jeans Week On Tour ยังมีอีกหลายความพิเศษให้คุณได้ไปสัมผัสนอกจากจะได้พบกับแฟชั่นยีนจากแบรนด์ชั้นนำมากมายแล้วยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มลดสูงสุดถึง 70% และของสมนาคุณสุดพิเศษอีกเพียบงานดีๆแบบนี้มีถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ห้างโรบินสันเชียงรายในเครือเซ็นทรัลเท่านั้นรีบไปอัปเดตเทรนด์ยีนใหม่ๆและร่วมสนุกกับกิจกรรมภายในงานกันได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับฟินาเล่ของเราด้วยค่ะ และอนาคตนะคะก็เราสามารถใส่ยีนได้ตลอดทุกๆวันอยู่แล้วนะคะวันนี้สื่อมวลชนเราเยอะสักนิดนึงนะคะ ให้เกียรติกับงานเราเป็นอย่างมากเลยฝากประชาสัมพันธ์กันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับพี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนทุกแขนงค่ะ